ล่าสุดว้าแดงออกแถลงการบอกว่าโซเชียลไทยนั้นสร้าง fake news โจมตีพวกเขาว้าแดงเองไม่ได้อยากมีเรื่องกับไทยเลย นักวิชาการไทยเลยตอบกลับไปว่า ก็พวกว้าได้ดินแดนไปแล้วนี่ มันจะอยากมีเรื่องกับไทยไปทำไมนะครับผม
ว้าเขาได้เปรียบอยู่ใช่ไหมสมมติเขาอยู่ประสันเขานะแล้วเขาบอกเราไม่มีอะไรกันนะเพราะฉะนั้นให้ผมอยู่ต่อแปลว่าอะไรเขาได้แล้วนี่เขาจะต้องมาทะเลาะกับไทยทำไมเขาได้แล้วไทยไม่อยากทะเลาะเขาก็ดีแล้วไงคุณทำงี้ถูกแล้วไม่มีอะไรกันผมอยู่มานานแล้วผมสบาย
Laboibin มีเรื่องอยากเล่าให้ฟัง สบายดีสวัสดีพี่น้องปองป่ายมดสุคูสุคนมาพบกับ Laboibin กับรายการอยากเล่าให้ฟัง EP นี้จะเป็น EP ที่ 438 และใน EP นี้แอดจะมานำเสนอเกี่ยวกับประเด็นที่ว้าแดงประณามโซเชียลไทยที่สร้างข่าวปลอมโจมตีตนนะครับ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับผม พี่ๆก็อาจจะเห็นผ่านตาแล้วเกี่ยวกับว้าแดงออกแถลงการยืนยันไม่มีความตึงเครียดกับไทยณชายแดนอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมประณามพวกสร้างข่าวลือขออย่าเชื่อหรือเผยแพร่ต่อนะครับ จากกรณีที่มีกระแสข่าวสถานการณ์ชายแดนอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน ทางว้าแดงมีความตึงเครียดและเผชิญหน้ากับทหารไทย โดยวันที่ 8 ธันวาคม 2567 รัฐว้าแดงได้ออกเอกสารข่าวจำนวน 3 ฉบับ เผยแพร่เป็นภาษาอังกฤษ ภาษาจีน และภาษาไทย ระบุว่าแถลงข่าวลือข้อกล่าวหา ความตึงเครียดระหว่างไทยกับว้า เมื่อเร็วๆนี้สื่อบางส่วนได้ออกมากล่าวอ้างอย่างไร้ความรับผิดชอบ และซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่ากองทัพไทยจะโจมตีรัฐว้า นี่เป็นเพียงข่าวลือและก่อให้เกิดความขัดแย้งเท่านั้น รัฐว้าไม่เคยบอกว่าจะเป็นศัตรูกับกองทัพไทยเลย หรือไปทำสงครามกับกองทัพไทยเลย สื่อบางสื่อประดิษฐ์คำกล่าวอ้างที่เป็นเท็จ เหล่านี้อย่างมุ่งร้ายโดยเจตนาแอบแฝง เพราะรัฐว้าก็แสวงหาสันติภาพอย่างไม่หยุดยั้ง รัฐว้าประณามกลุ่มข่าวลือที่จงใจสร้างปัญหาและพยายามก่อให้เกิดสงคราม หวังว่าชาวเน็ตส่วนใหญ่จะจับตาดูและไม่เชื่อหรือเผยแพร่ข่าวลือเหล่านี้ต่อนะครับล่าสุดท่านพลโทดร.พงศกรรอดชมพูมีมุมมองต่อเรื่องนี้แบบนี้ครับ เราไปรับฟังกันนะครับผม
ว้าเขาได้เปรียบอยู่ใช่ไหมสมมติเขาอยู่ประสันเขานะแล้วเขาบอกเราไม่มีอะไรกันนะเพราะฉะนั้นให้ผมอยู่ต่อแปลว่าอะไรเขาได้แล้วนี่เขาจะต้องมาทะเลาะกับไทยทำไมเขาได้แล้วไทยไม่อยากทะเลาะเขาก็ดีแล้วไงคุณทำงี้ถูกแล้วไม่มีอะไรกันผมอยู่มานานแล้วผมสบายก็เหมือนเมือง491ที่เคยคุยที่ชุมพรที่มีการปะทะกันพม่าเข้าไปตีกะเหรี่ยงที่อยู่บนยอดเขาแล้วเราไม่ได้ไปไล่เสร็จแล้วเขายึดเสร็จเขาบอกนี่ไงกะเหรี่ยงทำไมอยู่ได้แล้วผมมายึดแล้วก็ต้องเป็นของผมสิไทยบอกไม่ได้มันอยู่บนเนินยอด491เบอร์1ก็คือมันยอดเขาเขาบอกไม่รู้ว่าผมมายึดแล้วเพราะว่ากะเหรี่ยงอยู่ได้ผมก็ต้องอยู่ได้คุณต้องเข้าใจนะว่าพม่าเนี่ยกับอะไรของเขาเนี่ยนะแต่ชนกลุ่มน้อยต่างๆเนี่ยเขาไม่ได้ถือกฎหมายแบบที่เราถือกับอังกฤษไม่ใช่เลยเขาไม่ได้รู้เรื่องนี้แล้วยิ่งว้าแดงเนี่ยนะครับเขาไม่ได้เป็นรัฐนะเขาไม่ได้พม่าดังนั้นเขาจะไม่มีแผนที่นี้เขาถือว่าตรงไหนเขายึดได้คือของเขานะครับเราต่างหากต้องอธิบายกับทุกคนว่านี่ของเราแล้วเอาแผนที่เนี่ยไปยืนยันการยืนยันด้วยยืนยันรัฐบาลพม่าโอเค ไปบอกจีนให้เขาเห็นภาพเราบอกอย่างนี้ไม่ได้นะเพราะหลักการทั่วไปมีใครเข้าอยู่บนยอดเขาหรอกหลักการทั่วไปมันเป็น no man's land ห้ามอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดปะทะกันค่อยถอยคนละ2 กิโลก็ว่าไปแต่ว่าตอนนี้ไม่ต้องปะทะหรอกแต่คุณห้ามอยู่คุณถอยไปก็แค่นี้เองไปบอกจีนเขาให้จีนเขามาบอกว่าเพราะว่านี่ไม่มีแผนที่ในมือหรอกเขาไม่รู้เรื่องเราต้องเข้าใจว่าเขาเป็นชนกลุ่มที่แม้แต่รัฐเขายังไม่มีเลยเขาพยายามจะแย่งรัฐเนี่ยมาจากรัฐฉานใช่ไหมเขาจะสร้างรัฐของเขาเองขึ้นมาต่างหากแล้วก็จะชิงรัฐจากที่อื่นดังนั้นเนี่ยช่วง3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยคือช่วงที่ว้าแดงเนี่ยเขาสะสมอาวุธสะสมเงินต่างๆพร้อมแล้วก็พยายามจะสร้างรัฐขึ้นมาเมื่อสร้างรัฐก็ต้องขยายเขตให้เต็มที่แล้วเกิดไทยยอมสมมติว่าเขานี่เสียนะเราต้องมาขีดเส้นใหม่มาเราต้องมาเริ่มเขาอื่นใช่ไหมเพราะยอดเขาเป็นของเขานี่ถ้ายอดเขาเป็นของเขาที่เหลือก็ต้องเป็นของเขาทั้งหมดแล้วคุณจะพูดว่ายังไงใช่ไหมแล้วเขาก็เห็นว่าของรัฐบาลไทยก็บอกว่าพวกโซเชียลชอบโจมตีไม่มีปัญหาเขาก็มาเอาแถลงมาใส่เลยมาเขียนเลยโซเชียลโจมตีคุณกีตาร์ผมนี่เป็นเหยื่อใช่ไหมของการ ถูกบอกว่าเป็นคนสร้างปัญหาเขาอยู่กันดีๆก็อยู่ดีๆสิครับเขาอยู่บนยอดเขาไงเขาอยู่บนพื้นที่ของเราก็สบายไงหลักการเดียวกันมันไม่มีเรื่องยากเลยเรื่องชายแดนไทยง่ายๆทั้งหมดเลยเพียงแต่ว่าเราเนี่ยพยายามจะทำให้มันยุ่งยากโดยการบอกว่าโซเชียลเป็นตัวต้นเหตุปั่นให้เกิดความวุ่นวายคุณกีตาร์เนี่ยตัวสำคัญสร้างเรื่องขึ้นมาจุดประเด็นให้ผมพูดเห็นไหมเนี่ยตอนนี้จะเกิดเรื่องเผยแพร่อีกแล้ว เนี่ยเป็นความโชคร้ายที่เราอยู่ในโซเชียลนะ
ท่านบอกว่าตอนนี้ว้าแดงอยู่บนชั้นเขา แล้วมาบอกว่าว้าเองไม่มีอะไรกับทางกองทัพบกไทยนะครับว้าไม่ได้อยากมีเรื่องกับไทยเลยท่านพงศกรก็เลยตั้งคำถามขึ้นมาว่ามันแปลว่ายังไงก็ว้าเขาได้ดินแดนไปแล้วนี่แล้วจะมาทะเลาะกับไทยไปทำไมถ้าไทยไม่ทะเลาะกับเขาก็เข้าทางว้าเลยทีนี้นะครับผมท่านพงศกรยังยกประเด็นที่เกิดขึ้นที่ชุมพรที่พม่าเขาไปตีกะเหรี่ยงอยู่บนยอดเขาแล้วไทยเองนะครับก็ไม่ได้เข้าไปไล่พอยึดเสร็จเขาก็คิดว่าเป็นของเขาก่อนหน้านี้กะเหรี่ยงอยู่ได้พวกผมยึดได้พวกผมก็ต้องอยู่ได้เหมือนกันแม้ถ้าจะยืนยันว่าไม่ได้แต่เขาก็ไม่ฟังนะครับท่านพงศกรอย่างเราต่ออีกว่าชาวไทยต้องเข้าใจนะว่าพม่าและชนกลุ่มน้อยของพวกเขาเนี่ยไม่ได้ถือกฎหมายแบบที่ไทยถือกับอังกฤษนะครับต้องบอกว่าเขาไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องนี้เลยยิ่งว้าแดงเองที่ไม่ใช่รัฐเขาเป็นแค่กลุ่มชาติพันธุ์เขายังไม่มีแผนที่ที่ไทยถือกับอังกฤษเลยนะครับดังนั้นว้าถึงคิดว่าตรงไหนที่เขายึดได้ก็ต้องเป็นของเขาโดยปริยายนะครับฝ่ายไทยเราตั้งหากที่จะต้องเอาแผนที่เนี่ยไปยืนยันกับรัฐบาลพม่าให้รู้และไปยืนยันกับรัฐบาลจีนให้รู้ด้วยว่าเรื่องราวมันเป็นแบบนี้แบบนี้นะปกติไม่มีใครเขาไปตั้งฐานทัพบนยอดเขาหรอกบริเวณนี้มันเป็น no man land ห้ามอยู่นะครับแต่ถ้ามีการปะทะกันจริงก็ต้องถอยคนละ2 กิโลนะครับแต่ตอนนี้ไม่ต้องปะทะแต่ต้องไปบอกจีนให้บอกว่าอีกทีนะครับเพราะว่าไม่มีแผนที่และไม่รู้เรื่องว้าเองเป็นแค่ชนกลุ่มน้อยไม่ใช่รัฐเพราะฉะนั้นว้าถึงพยายามแย่งรัฐฉานเพื่อมาก่อตั้งรัฐเป็นของตัวเองตลอดระยะ3 ปีที่ผ่านมาว้าแดงถึงได้สะสมอาวุธและเงินเพื่อเตรียมที่จะตั้งรัฐนะครับและพยายามขยายอาณาเขตให้กว้างขึ้นถ้ามีการเชื่อมต่อว้าเหนือยิ่งเป็นการดีเลยนะครับแต่ปัญหาติดอยู่ที่เจ้ายอดศึกเพราะท่านอยู่ตรงกลางทีนี้ถ้าไทยยอมเขา ไทยก็ต้องไปปักเขตแดนใหม่ นั่นหมายความว่าไทยเสียดินแดนณจุดนี้ให้ว้าแดงไปแล้ว แต่รัฐบาลไทยโดยเฉพาะกลาโหมเนี่ยบอกว่าไม่มีปัญหาเขาอยู่ของเขาดีๆท่านพงศกรเป็นตัวปัญหาที่ยุแย่ให้เขาขัดแย้งกับไทยนะครับ อย่างโน้นอย่างนี้ท่านพงศกรเลยสวนกลับไปว่า ใช่แล้วว้าแดงอยู่ดีๆอยู่ดีๆบนยอดเขาไงนะครับเขาอยู่บนพื้นที่ของเรา เราไม่ได้ว่าอะไรให้เขาเขาก็ยิ้มกินสบายเลยสิ ความเป็นจริงชายแดนไทยง่ายๆไม่มีอะไรซับซ้อน แต่เป็นฝ่ายไทยเราเองล่ะครับ ที่พยายามทำให้มันยุ่งยาก บอกว่าโซเชียลเนี่ยเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดความวุ่นวายนะครับ ต่อกับประเด็นนี้ชาวไทยมีมุมมองดังนี้ครับ ชาวไทยท่านแรกให้มุมมองว่าไม่มีอะไรจะออกความเห็นนอกจากคำว่าขอบคุณขอบคุณและขอบคุณท่านเหมาะที่จะเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศครับอาจารย์นะครับ ชาวไทยท่านที่2ให้มุมมองว่าท่านกล้าหาญและปกป้องผลประโยชน์ของคนไทยจริงๆ น่าจะได้เป็นรัฐมนตรีกลาโหมนะครับ ชื่นชมครับ ชาวไทยท่านที่3ให้มุมมองว่า พอถึงเวลาท่านก็รักชาติรักดินแดนของเรา การแสดงความคิดเห็นครั้งนี้ของท่าน ผมเห็นว่าถูกต้องครับ เขตแดนต้องชัดเจนครับ ชาวไทยท่านที่4ให้มุมมองว่าคู่ขัดแย้งย่อมต้องสื่อสารให้สังคมเห็นว่าไม่ต้องการความขัดแย้ง แต่ปัญหาและสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ที่ข้อเท็จจริง พยานและหลักฐานตลอดจนพฤติกรรมของฝ่ายต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง ดังนั้นกรณีนี้สำหรับไทยเมื่อพิจารณาเหตุผลที่สร้างความเสียหายให้แก่ประเทศไทย คนไทยแล้วจะต้องมีมาตรการที่ต้องดำเนินการตามหลักการสากลกำหนดไทม์ไลน์ในการดำเนินการให้ชัด และปฏิบัติการอย่างเด็ดขาดและมีประสิทธิภาพ ประเทศไทยเป็นรัฐที่มีอาณาเขต ประเทศที่มีหลักปฏิบัติเรื่องเขตแดนตามหลักที่เป็นสากล เป็นฝ่ายที่เสียหายอย่างมหาศาล จากปัญหาการลำเลียงยาเสพติด และเครือข่ายของขบวนการค้ายาเสพติดทั้งในประเทศและต่างประเทศ ในขณะที่ว่าเป็นที่รู้กันในทั่วโลกว่ามีแหล่งรายได้สำคัญมาจากยาเสพติด ดังนั้นไม่สามารถละเลยเมินเฉยไร้ประสิทธิภาพได้อีกต่อไปแล้วนะครับ เพราะบ้านเมืองมีความอ่อนแอหลายมิติณตอนนี้ ชาวไทยท่านที่ 5 ให้มุมมองว่า ฝั่งไทยบอกไม่มีอะไร เพราะฝั่งไทยไม่กล้าไปยุ่งไง ถ้ากล้าคงไม่ปล่อยเวลาเป็น10 ปีหรอก ไม่เหมือนทหารไทยโบราณนะครับ ชาวไทยท่านที่ 6 ให้มุมมองว่าไม่มีอะไรก็จะอยู่แบบเดิม ไม่ถอยแต่จะรุกเรื่อยๆนะครับ เพราะเราใจดีเดี๋ยวก็ถึงเชียงไม้นะครับผม ชาวไทยท่านที่ 7 ให้มุมมองว่าไทยไม่มีอะไร แต่พวกว้าแดงไม่ยอมถอย ถ้าตามเกมไปเรื่อยว้าก็จะพาเข้าเกมของว้า เราควรยึดหลักกฎหมายประเทศไปเลยนะครับ ชาวไทยท่านที่ 8 นะครับให้มุมมองว่ายังไงไทยก็เสียหายและเสียเปรียบแน่หนึ่งเลยนะครับ ถ้าไทยเปิดก่อนไทยก็จะผิดประมาณนั้น ความหมายการแถลงของว้าแดง เพราะเขาต้องการความสงบสุขว่างั้น ถือว่าอ้างนะครับ อ้างสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน 2 นะครับ ถ้าไทยไม่รบเขาหรือไม่เปิดศึกต่อว้าแดง พวกเขาก็ได้พื้นที่ไปแบบฟรีๆ ตลกดีไหมครับ ทั้งที่ก็เป็นของไทยอยู่แล้ว ใครจะยอม ใครจะโง่ แต่ประชาชนอย่ายอมนะครับ ชาวไทยท่านที่ 9 ให้มุมมองว่า ถ้าว้าเป็นอย่างที่อาจารย์พูด ผมว่าจัดการได้ง่ายเลยนะครับ พวกเขาเป็นแค่ชนเผ่าไม่มีรัฐเป็นของตัวเอง คอยรุกรานคนอื่นแล้วยึดมาเป็นของตัวเอง ถ้ารบกันจริง เราไม่ต้องเกรงใจพม่าหรือจีนนะครับ เพราะเขาลุกล้ำที่เราชัดเจน เราถือว่าป้องกันตัวเองนะครับ ชาวไทยท่านสุดท้ายให้มุมมองว่าว้าจะพูดจะแถลงอะไรก็อย่าไปสนใจ ครบ 30 วันเมื่อไร ไม่ออกพ้นดินแดนไทย ปืนใหญ่ปูพรมเลยครับ ประชาชนนำหนุนเต็มที่นะครับผม นั่นคือมุมมองของพี่น้องชาวไทยต่อกับประเด็นที่ว้าแดงนะครับ แถลงบอกว่าไม่มีอะไร ตอนนี้เราต้องการความสงบ เราไม่ได้อยากมีปัญหากับชาวไทยหรอกนะครับ แต่เป็นแหล่งข่าว เป็นสื่อเองที่พยายามหาเรื่อง พยายามสร้างข่าวเท็จนะครับ แต่ว่าท่านพงศกรกลับมีมุมมองที่แตกต่างนะครับ ส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปก็ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับพี่ๆ หรือว่าพี่ๆ มีมุมมองอย่างไรที่แตกต่าง ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอได้เลยนะครับ ก่อนลาจากกันในวันนี้ขออวยพรให้พี่ๆ น้องๆ จงมีสุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน ร่ำรวยเงินทองนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดี และเจอกันใหม่ EP หน้า และอย่าลืมกดติดตามช่อง Laboibin ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ